แจ้งข่าวดีข่าวด่วนค่ะคุณผู้ชมธกส.แจ้งข่าวพี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนนะคะ ในส่วนของการช่วยเหลือวงเงินสูงสุด 10,000 บาทค่ะ ยังคงมีอย่างต่อเนื่อง ใครที่สนใจฟังรายละเอียดและเกณฑ์เงื่อนไขจากทางธกส.กันค่ะ วันนี้ Esan Zap มีข้อมูลข่าวสารมาฝากคุณผู้ชม หากเข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Esan Zap นะคะ ต้องบอกว่าสถานการณ์ช่วงนี้ดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะคะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าสวัสดีค่ะ พี่น้องเกษตรกรชาวนาชาวไร่ชาวสวนทุกๆท่านนะคะ รวมถึงคุณผู้ชมทุกๆคน ตอนนี้นะคะธกส.แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์ในเรื่องของสินเชื่อสู้ภัยโควิด ในการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรจำนวน 10,000 บาทนะคะ ยังคงมีอย่างต่อเนื่อง พี่น้องเกษตรกรท่านไหนสนใจฟังรายละเอียดเงื่อนไขดังนี้ค่ะ ในส่วนของสินเชื่อสู้ภัยโควิด สมัครง่ายๆผ่าน LINE BAAC Family นะคะ แล้วก็วันนี้จะมาแนะนำในส่วนของวิธีการสมัครค่ะ คุณผู้ชมสามารถสมัครเข้าร่วมง่ายๆ โดยทางธกส.เขาได้รับข้อความแล้วเขาจะส่ง SMS มาทาง คุณผู้ชมนัดหมายทำสัญญา แล้วก็ทำการจ่ายเงินโอนเงินตรงเข้าบัญชีของพี่น้องเกษตรกรเลยนะคะ ในส่วนของการกรอกข้อมูลตามขั้นตอนง่ายๆ ดังนี้ค่ะ ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจนะคะ ก็ให้เข้าไปที่ Line @BAAC Family ค่ะ จากนั้นก็เลือกเมนูโควิด -19 นะคะ ลงทะเบียนรับความช่วยเหลือ แล้วกรอกข้อมูลตามขั้นตอนได้เลยค่ะ ในส่วนของโครงการสินเชื่อสู้ภัยโควิด เพื่อเพิ่มสภาพคล่องแล้วก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนนะคะ 1 ก็คือวงเงินกู้รายละไม่เกิน 10,000 บาท ปลอดต้นเงินแล้วก็ดอกเบี้ย 6 เดือนแรก อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.35 ต่อเดือนค่ะ หรือว่าจะสอบถามที่ call center 02550555 ได้นะคะ หรือว่าธกส.ทุกสาขาก็ได้ค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มต้นวิธีการสมัครนะคะ คุณผู้ชมเข้าไปที่ Line BAAC Family นะคะ แล้วก็เข้าไปที่เมนูในส่วนของโควิด -19 นะคะ เลือกเมนูโควิด -19 ก็จะลงทะเบียนความช่วยเหลือจากธกส.หลังจากนั้นนะคะ ก็ให้กรอกข้อมูลที่เป็นเลขบัตรประจำตัวประชาชนเบอร์โทรศัพท์ของตัวเอง โดยจะใช้ในการกรอก 2 ครั้งเพื่อการยืนยันนะคะ 2 ก็คือบันทึกข้อมูลส่วนตัวขอสินเชื่อแล้วก็งวดชำระค่ะ 3 ก็คือตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ยืนยันการลงทะเบียนนะคะ 4 รอการนัดหมายจากทางธนาคารธกส.หากมีการนัดหมายเกิดขึ้นก็ถ้าหากผ่านเกณฑ์ก็ทางธกส.ก็จะให้ทำสัญญา แล้วก็จะมีการโอนเงินเข้าบัญชีของพี่น้องเกษตรกรโดยตรงค่ะ แต่สำหรับเกษตรกรท่านไหนที่ยังไม่เคยเป็นลูกค้าของธกส.ฟังทางนี้นะคะ ก็ให้ท่านเพิ่มเพื่อนเข้าไปใน Line BAAC Family นั่นแหละค่ะ แล้วก็ เข้าไปที่เมนูที่1นะคะยังไม่เป็นลูกค้าธกส.นะเลือกเมนูที่1แล้วก็กรอกเลขบัตรประจำตัวประชาชนเบอร์โทรศัพท์ตัวเองลงไปแล้วก็บันทึกข้อมูลส่วนตัวลงไปทั้งหมดเลยนะคะหลังจากนั้นระบบก็จะ ขอข้อมูลการประกอบอาชีพปัจจุบันก็ใส่ข้อมูลเข้าไปแล้วก็บันทึกขอสินเชื่อแล้วก็งวดชำระค่ะลำดับที่5ก็คือตรวจสอบแล้วก็ยืนยันสอบถามข้อมูลนะคะในการลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่ง6ก็คือรอการนัดหมายจากทางธนาคารธกส.เรื่องราวข้อมูลข่าวสารดีๆยังคงเดินหน้าจ่ายเงินอย่างต่อเนื่องหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ